สบายดีสบายดีทุกคนมือหนึ่งเงียบเชียบอีกแล้วเพราะว่ามือนี้เป็นมือเกียมเนาะมือกาเกียมเถ่องของจะไปใส่บาทถนะ้ามืออื่นเป็นมือเขาพันษามือเข้าพันษาของคนลาาสเปอยอยรหลนะ่อตลาดน้อยวาเขามีข้าวต้มขนมมียงคายบ่อแถวนี่นะตลาดน้อยใกล้ๆนี่นะไ้ซื้อไปใส่บาทซื้อมากิน ซึ่งมากินเนาะเออโบนักมันิกรไปหรือบอมืออื่นกันได้เนาะอ่ะโอเค จะเอากูเอากางนอกทุกยันต์มาสามทิปพสามิอันสามทิปนี่เมื่อไ่ทอนเงี้ยคนใรูปสิบพัน หนึ <rude S 2> ่งเดือนซื้อมากินเหรอเไม่ได <c oughs> ้ซื้อไม่ได้ซื้อไปใส่บากเอาเอาอันนี้หา จะเป็นตลาดน้อยนะทุกคนตลาดน้อยบอรดขายของอยู่ของกินส่วนอยู่ไก่้ก,กับรงงานอ่ายิบเครื่องพอดีเนาะก็มีสารงงานออกมาจัหจ่ายสื่อข่าวสื่อของเพื่อเตรียมไปใส่บาตรอ,อื่นเนาะทุกคนเพราะว่าเป็นบุญวันเขาพันเนาตามขางทางของถนนหลวงที่่าวกับจะหินบรรยากาศขายข้าวต้มขนมแบบนี้แหลทุกคนคุกแหง ในมือก่อนจะเข่าภพันซานะทุกคนอันนี้ก็คือวัดเนาะผ่นกระตกแตง่งสวยงามและมือนี้แม่ออกต้นยัดย้ยมผู้เฒ่าผู้แก่กระเรียมและมาจัดหาการเตรียมซอยผูบาเพินเนาะทุกคนเนาะกลับถึงห้านแล้วทุกคนเงียบเทียบต้องยอมหับเนาะเพราะว่า ขบเขินจะไปกาเกียมนี่แหละเครื่องใช้มงใช่บาทแล้วนะทุกคนอันนี้ก็คขันมกเบงเนะาะไม้บูซาผะมื่ออื่นแต่ว่าก็จะขึ้นตนแรกอันนี้ก็เป็นดอกไม้ดอกไม้ใส่บาทเนาะเขาเอื่นดอกบาทสวรรค์อยู่ที่ประเทศลาวเนาะเอาดอกไม้ใส่บาทเอาเงินใส้เงินใส่ในนี่ก็ถือว่าเป็นเงินใบเสียขาหน่ำขาไพา่ให้พระรงสงฆ์สมานเนรให้ทางวัดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าพระสงฆ์คนกับบริหารเงินเดนะ้เนาะอันนี้ก็เป็นข้าวต้มที่ซื้อมาเนาะอันนี้เป็นขนมแหนบ ขนมแนบใจมะพร้าวคอยมักินใจมะพร้าวแล้วก็มักกินใจหมูนี่เนาะเป็นขนมแนบแกะออกที่ไทยเขาเรียกน่าจะเรียกขนมเทียนนะทุกคนนีน่ขนมแนบอืบ้อ่ืองานเห็นรสาบิมันะ อร่อยเลยหน่อจ้ากับมะม่วงชื่อมาใค่บาทก็ได้คันนี้ื้่มาลองกินเองจะแบ่งไว้มันจะเป็นชิงง้นเงินมันจะเป็นชิงง้นเงินเดี๋ยวเราจะบาด ตัวไหนเราจะกินเราแบ่งไว้เราทุกคนวันนี้นจะเอาไปแช่บาทก็เอาไปเนี่ยเราแกะดูกันเนะาะทุกคนโอ้ยังร้อนๆเ,เลยเนี่ยเนี่ยจาทำกันวันนี้เลยอันนี้ไส,ส,ส,ส้ถั่วเพราะว่าไส้ถั่วไส้ถั่วเนี่ยโอ้โหไส้ถั่วเหลืองแน่นๆไม่น่าะอะไรแก้าน,นี้ขายแพง อืแซ่บแซ่บดีทุกคนอ๋อยังม่ล้างมือเลยล้องมือก่อนดีกว่าอืามอ้อแซ่บขออนุญาตชิมก่อนชิมก่อนภาคกอนเจ้าไหนมาลองตัวนี้สิ ลองไปดูดอกผึ้งลูกค้าไม่มีก็สร้างมาก,การทำบุญเป็นเรื่องใหญ่ไม่้ีเงินก็สร้างมาันโอ้ยรอดไม่ได้เปิดพัดลมเมื่อกี้นี่ออกไปปิดพัดลมหมดไปนี่อันนี้เขาบอกว่าไส่หมูไส่เนื้อเค็มไช่ใจเค็มเขาเอว่อนไกใจเค็ม ถ้าเป็นไส้หมูนี่เขาจะเอิ้นมาใจเค็ม,น,กกมนี่นะแกะออกมาเนี่ยอืมเป็นถั่วแล้วก็มีหมูอยู่นิดนึงอ๋อเจ้าเนี่ยอ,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 อร่อยอยู่เจ้าเนี่ยอร่อย น้แหน่ไม่อร่อยวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยร้องท้องร้องท้องอืแฉบเด้อว,ว่าไปข้าวบรนษาเด้อเมื่ออื่นประเทศลาวข้าวบรรษาเมื่ออื่นเห็นหน้าบ่ทุกคนหน้าดีขึ้นไหม,มใสขึ้นหลายเติบ แต่ลิ้วลอยสร้างมันเนาะทุกคนมันก็เป็นไปตามอายุขัยอะไรลิ้วลอยแต่ขอให้หน้ามันใส่ไม่ดำมากพอป้าไม่มีก็พอ,พอเนี่ว้าฮ่าฮอืม,อม,อมโอเคบ๊ายบาย